ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DAYDREAMER TV ครับผม ฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับ เกม The House ภาค 2 นะผม เป็นภาคต่อจาก part ที่แล้วนะ ซึ่งก็ ภาคที่แล้วก็ งั้นๆแบบใช่ไหมงั้นๆนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูภาค2นะเขาบอกว่าหลอนกับภาค1เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ มาครับ มา ก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่บ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างฮะโอ้โหเหมือนเดิมฮะ สูตรเดิมฮะ น่าจะเป็นประมาณว่า เป็นบ้านร้างที่ไหนครับพี่ป๋องครับพี่ป๋องแนะนำมาครับ อ๋อพี่ป๋องบอกว่าเป็น บ้านร้างแถวรังสิตฮะ บ้านหลังนี้ก็ น่าจะเป็น มีฆาตกรรมกันในบ้านนะใช่ไหมพี่ป๋องมา เราไปเข้าไปในบ้านดีกว่าครับ เฮ้ย เฮ้ย ประตูฮะ มีประตู ก็มีประตู ก็มีประตูกูรู้แล้ว โอ้ยกูกดอะไรวะ ประตูอีกรอบฮะเฮ้ย อ๋อ ต้องเขย่า เฮ้ย แม่อ๋อเฉยๆนะเข้ายากหน่อยฮะ พี่ป๋องไม่น่ามาตอกตะปู you are now inside เข้าไปในบ้านแล้วครับผม ห้องเนี่ย living room อะห้องรับแขกอะ แม่ก็เหมือนเดิมฮะ ก็มีจอร์จมีซาร่าแล้วก็มี <laughs> หน้าตาหลอนมาก มีลูกใช่ไหมเนี่ย เอาฮะก็มีโน้ตฮะ September ครับ1994ก็บอกว่า มื้อนี้ฉัน ไปตลาดแล้วกลับมาบ้านบ่มีพบผู้ใดทุยไม่ใช่ฮะช่างมันครับไม่สนใจครับผม ไม่ได้สนใจอ่านไม่ออก <laughs> เดี๋ยวมาดู อันนี้เป็นสวิตช์ไฟฮะ หรือกดจนพังเหมือนเดิมอีกแล้ว มันก็มี อะไรให้กดมั้งครับมีรูปภาพอ่ะดูอีกรอบหนึ่ง ก็มีไอ้จอร์จมีซาร่า มาจอร์จบอกว่าอ๋อ ว่าไงซาร่าอ๋อมันเยี่ยมมากเลยจอร์จ <laughs> เกมผีบ้าเฮ้ยอะไรฮะ เปิดปิดปิดเปิดปิดปิดเปิดปิด หยิบมาดูอีกรอบหนึ่ง โอ้ไม่อยากแปลไม่อยากอ่าน เฮ้ย อะไรฮะมีคนนั่งตรงโซฟาแบบ นี่ก็จอร์จแต่หน้าของลูกซาร่านี่น่ากลัวมากครับผมหลอนมากอย่างนี้ โอ้โหเลือดไหลใส่ตรงลูกของซาร่ากับจอร์จพอดีฮะ เปิดไฟปิดไฟ เฮ้ยโอ้โห เอาหน้าเอาจากจอกับไม่ทัน อะไรอ่ะนี่มัน อะไรครับ เป็นปีเกิดอะไรเนี่ย เสียงหมูสับใช่ไหม หมูสับผ่าเลย ไม่ใช่ครับ อะไรครับ January ก็บางครั้งเธอก็ชอบพูดคนเดียวฮะ บางครั้ง ในตอนกลางคืนน่ะ เธอก็คุยกับใครบางคน พูดคนเดียวก็ไม่แปลกนะ ผมก็พูดคนเดียวอะ อะไรฮะจะให้กดอะไรนักหนา ไม่อ่านแล้ว นี่ก็เล้าดนตรีก็เล้าเล้าหรือ เอาละเว้ย อีกนานไหมเนี่ยไม่กลัวแล้วเนี่ย มันรอนานจัด เสียงหัวใจก็เต้นตึกตักเฮ้ยโอ้โห กดตั้งนานแล้วไม่เด้งนะกดตอนนี้เสือกเด้งขึ้นมา ชีน็อต เธออะไรฮะน็อตอะไรฮะ นะ อ๋อห้องที่สองครับห้องน้ำเลยฮะ ไม่ทำอะไรกันในห้องน้ำนักหนาเนี่ยโอ้ย มาเปิดน้ำเนี่ยเฮ้ยกูยังไม่ได้ปิดเลยเปิดเนี่ยปิดให้ด้วย ก็มีอะไรครับ Holy Bible ครับมีไบเบิลนะครับ อ๋อขี้ไปอ่านไบเบิลไป ชิวๆใช่ไหม มันใช่ที่ไหนล่ะโอ้เดี๋ยวกดนี่ฮะ เอาหนามหมดอะ เฮ้ยโอ้โหตกใจเอง แม่เดี๋ยวเขาประตูห้องน้ำ พี่ครับผมขี้แล้วน้ำไม่มีพี่ งานเข้าแล้วอย่างนี้ น้ำหมดแล้วกูจะขี้ยังไง โอ้ยเกมสยองขวัญแล้วนี่มันทำเสียบรรยากาศครับ ทำคนดูเอ้ยแม่ ก็แค่เงาฮะ โอ้น้ำเปลี่ยนสีแล้วครับ สังเกตน้ำฮะ อูบ้า แล้วก็มีอะไรในน้ำอะไรครับ I am sorry sorry I press that not that อะไรฮะเดี๋ยว ขอโทษครับเพราะว่าฉันอะไรครับ ช่างแม่งฮะ ให้อะไรไม่อยากเปิดแล้วไอ้ผ้าม่านเนี่ยผมพูดตรงๆฮะ เพราะมันต้องมีประเด็นในผ้าม่านเนี่ยนะ น้ำเปิดไม่ได้เหมือนบังคับแล้วฮะ เอานะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันครับ1 2ไม่มีเอา ได้ครับ อ๋อ เนี่ย กดขี้อีก ขี้รัวขี้รัวขี้รัวส้วมตันแล้วมึงส้วมตันแล้วมึง มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อ๋อเงาพี่เข้ามาแล้วเปิดแป้งเลยครับ โอ้โหอะไรครับ นะ ไม่เท่าไหร่อ่ะ อูเบห้องนอนนะเบดรูมฮะ พี่ป๋องนี่ชอบ จัดฉากอย่างเงี้ยครับแหมคนมาทำรายการในผมนี่ก็น่ากลัวนะเฮ้ยอะไรฮะ คืออะไรวะ หมีกดไม่ได้อะพี่ม้า ใครเคยดูเรื่องดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงไหมครับ ไม่เข้าบรรยากาศน่าถามเลยไหมนี่พี่ม้าทุก ถ้าใครได้ทันดูนะ เนี่ยมันจะแบบโยนไม้เท้าขึ้นไปใช่ไหม เฮ้ยอ๋อ กล่องเพลงฮะ แม่ ฟังดีๆครับเพลงอะไรฮะ น่าจะเป็นลอยกระทงฮะวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง <laughs> ไม่ใช่ว่าเอ้ยเสียงคนละเรื่องเลย เดี๋ยวจะให้ผมกดอะไรฮะเนี่ยอ๋อ นิโคฮะเอมาตี้ น้องคนนี้ชื่อมิโคเหรอครับ นิโค วูดแลนด์นะ ได้รับการยืนยันนี่น่าจะเป็น เกียรติบัตรฮะ ได้ทำอะไรเนี่ย December อะไรช่างมันนะ อ๋อนี่เป็นห้องของ ผมว่าในห้องน้ำน่าจะเป็นไอ้จอร์ดอะ ใช่ไหมฮะ ไอ้จอร์ดในตอนแรกและซาร่าน่าจะเป็น ตอนแรกไม่อยากฟังแล้วลอยกระทงเนี่ย โอ้โหมึงปิดไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยเพลง ตึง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  ตึงตึงตึง อะไรวะเนี่ย โอ้แล้วกองเลือดอยู่บนโต๊ะไม่ใช่บนโต๊ะ บนเตียง อ๋อ She love playing hide and seek ครับอ๋อเด็กคนนี้ชอบเล่นอ๋อนี่มีโพสต์อิทอยู่ อ๋อ ชีคำไม่วินัยอ๋อ เธอจะกลับมาที่นี่ เธอกลับมาที่นี่ทุกคืน Play with me มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ โอ้โหออกแนวไม่น่ากูไม่กลัวบอกเลยฮะ นิโคอะนิโคเทริโอ อีกนานไหม ไม่รู้จะกดอะไรอะพี่มานี่ก็ไม่มีอะ มาเล่นกันเถอะเอา มาเล่นกับพี่ก็ได้นิโคมา พี่หมี กับดนตรี เดี๋ยวนะครับ เขาจะให้เรากดอะไรนะ โอ้ไม่มีนะฮะ มีรูปน้องนิโคเขาแล้วก็ มาเล่นกันเถอะแล้วก็ไอหมีอ่ะไอหมีนี่ก็กดไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ อ๋อ เฮ้ย บ้านนะมีจอร์จมีซาร่าแล้วก็มีนิโคเนี่ย แล้วนี่ใครอ่ะ เรานะครับเรานะเราเหลือแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวว่าจอร์จมีชูอ่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอ้จอร์จ มึงมีลูกอีกคนเอาไว้บอกเขาเนี่ย นะ น้องนิโคนี่ยิ้มแป้นเลย โอ้ เหี้ยเอ้ย พับผ้าเอ้ย โอ้ ว่าจะไม่ตกใจฮะสะดุ้งนะอย่างเดียวครับผม ห้องนี้ไม่มืดดีนะเปิดไฟใช่ไหม อุ้ยมีเชือก working room นี่ห้องทำงานครับ ห้องของไอ้จอร์จแน่นอนนะ ว่าแต่มืดมากครับ เปิดไฟไม่ได้ด้วย หรือว่าผมต้องเล่นเกมนี้แล้วก็ปิดไฟไปด้วยวะมันไม่บิวนะมัน คือผมชินชาอ้อไฟติดแล้วครับ ห้องก็ธรรมดาฮะก็มี อะไรครับ nitric acid คืออะไรเป็นยาฆ่าแมลงเหรอไม่ใช่ยา พิษชาตินะเป็นยาพิษนะฮะ ไอ้จอร์จมันเอามากินเหรอวะ เฮ้ยไม่ปิดไม่ปิดกูเปิดกูขอโทษ โอ้ เดี๋ยวนะฮะ ดึงในเชือกนี่แหละ ยาพิษตาอีกาดำนะ ถ้าของแท้ต้องมีอีกาดำกลางปีก <laughs> โอ้ย เนี่ยไม่อยากปิดเลยเนี่ยมันเหมือนบังคับให้กูปิดไฟเปิดเปิดปิดปิด ไอเชือกนี่ก็ให้ดึงจัง ปิดก็ได้กูไม่เปิดได้ไหม แม่ เอาให้มันเดียวไปเลย มึงเล้ากูก่อนนะ เอาสวิตช์แม่งพังเอาสวิตช์แม่งพัง เฮ้ยขอโทษ ดึงเชือกขาดนี่เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเหมือนภาค2นี่เหมือนมีอะไรให้กดเยอะแยะมากขึ้นนะ มีนะมีแต่ปิดไฟ เฮ้ยมีในนี้ครับเปิดไฟได้ไหมกูขอเปิดกูเปิดกูเปิดกูเปิดขอโทษ มีสมุดโน้ตฮะ อ๋ออะไรอะเนี่ย อ๋อเป็น อะไรเนี่ยอารีนา โอชี่อะไรเนี่ย อ๋อน่าจะเป็น ใบสุทธิบัตรนะฮะ อารีนาไม่ใช่ฮะ เอาละเว้ย ยา ฆ่าแมวตา อีกาดำนี้ก็ให้กดจังเลยโอ้เฮ้ยเฮ้ย เปิดไฟเดี๋ยวพี่มันไม่เห็นนะเวลาผีมาหลอกนี่ไม่ตกใจนะเนี่ย ดึงรัวๆเชือก มันก็ยาพิษตาฤาษี ถือลูกท้อนี่ก็วุ่นวายอะไรกัน นะ อันนะอันนะเฮ้ยโอ้โห ไม่ทันตั้งตัวจริงๆฮะ ห่างเอ้ย โอ้กูขอโทษอะไรฮะแสง อ๋อ safe room เนาะ จัดไปฮะได้กุญแจแล้วครับ โอ้ shit เอ้ยจะบอกว่านี่คือ โอ้ นี่คือซาร่านะฮะ แค่ผมกดอะไรอยู่พี่ไม่ไหวแล้วฮะ ซาร่าไปเหอะ ซาร่า มึงไปเหอะซาร่าโอ้โหมึงต้องแต่งอยู่เนี่ยซาร่ากูปิดไฟกูขอโทษนะซาร่าหายไปแล้วฮะ โปรดระวัง ด้านหลังของท่านนะใครที่กำลังดูอยู่ ซาร่าอาจจะไม่ เฮ้ยซาร่า เฮ้ยซาร่าหายแล้วฮะ แม่ เราเฮ้ยอ๋อ โอ้โห ธรรมดา กูอ่านไม่ออกอยู่แล้วมึงเอาตีนเขียนนี่ไม่รู้เรื่องฮะ แม่ เอาเว้ยเอาเว้ย เล่าอีกนานไหมจะเล่าอีกนานไหม ผมไม่ชอบรูปเด็กที่มัน เป็นอย่างนี้เลยฮะ โอ้โหไม่ชอบจริงครับ มันดูแล้วสะเทือนใจครับ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย หามเอ้ย ใจเงียบไปตาตุ่ม หล่นไปตาตุ่มไม่พอที่ตาตุ่มหล่นไปส้นตีนอีก ขวัญเอ้ยขวัญมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮะ แล้วก็เป็นห้องสุดท้ายฮะห้อง safe room ฮะห้องเก็บตู้เซฟ เข้ามาดู เดี๋ยวนะ1994ไหม ประมาณนั้นไหม เฮ้ย ใช่หรอวะจำไม่ได้แล้วว่างานเข้าแล้วครับทุกท่านนะผมจำไม่ได้ฮะ ว่าพศอะไรครับ ครับน่าจะเป็น1 9 4 5ไหม ก็ไม่ใช่ฮะกูจะไปรู้กับ พวกคุณไหมฮะ โอ้โห1963ก็ไม่ใช่00เลยก็ไม่ใช่อ่ะ เป็น1 9 4 7 Why have ทำไมฮะ ทำไมแม่ฉันต้องตายล่ะ I want to ฉันต้องการชีวิตของ ทำไมถึงต้องการชีวิตของแม่ฉัน อะไรฮะ ตู้เซฟมึงใส่รหัส เก็บไอ้นี่ไว้ ไม่ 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 เดี๋ยวกูขอโทษ มันหายออกจากตู้เซฟไปไหนแล้วมึงเล่ากูแล้ว เดี๋ยวนะ กดเอ้ย มึงอย่าปิดไฟ กูจ่ายค่าไฟทุกเดือน กูเพิ่งไปจ่ายมาวันนี้ด้วยค่าไฟอ่ะ มาแล้วอย่าหลับตาคนดูอย่าหลับตาไม่กูบอกตัวเองนะอย่าหลับตา ไม่เท่าไหร่อ่ะหนักกว่านี้เจอมาแล้วใช่ไหม บุผาลาติงน่ากลัวมึงเลย จริงๆมึงให้กูกดเหรอ เอาดิเอาดิ เอาดิ แม่ ก็ นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เกม The House นะฮะ The House 2 ครับผม <sighs> ก็ทุกคนกลัวกันหรือเปล่าฮะ ก็สำหรับผมก็ ไม่กลัว ไม่กลัวจริงๆเดี๋ยวไปเจอกัน ในภาคที่3นะฮะเดี๋ยวค่อยไปต่อกันนะผมก็ยังไงก็ ถ้าทุกคนชอบคลิปของผมครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้อย่าลืมนอนกลางวันนะครับผม ฝันกลางวันครับ